Hello ทุกคน วันนี้เราว่างนะไม่รู้จะทำอะไรเลยมาหาอะไรทำแก้เบื่อ แล้วก็เลยกะว่าเราจะมานั่งรถเล่น รอบ Huahin นะทุกคนรถจะออกประมาณทุกๆสิบนาทีนะ อันนี้ก็คือเป็นอู่ของเขาเลย อยู่ที่เขาตะเกียบนะทุกคน คือเราอะหิวข้าวมากเว้ย แล้วก็มันจะมีร้านที่เราอะอยากแนะนำให้ทุกคนไปกินอะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าเจ๊กัญญา ทุกคนก็คือเดินไปทางนี้ได้เลย เดินไปประมาณแบบ ห้านาทีก็ถึงแล้วอะคือใช้เท้าเดินได้เลยเว้ย เส้นเนี้ยเนี่ยทุกคนก็คือเดินไปทางเนี้ย เดินลงไปเรื่อยๆประมาณห้านาที มันจะมีป้ายใหญ่ๆชื่อว่าร้านเจ๊กัญญานะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยมากเราแนะนำคือเราแนะนำเลยร้านเนี้ย แต่ว่าแต่ว่าราคามันจะแพงนิดนึงนะสำหรับเราอะถ้าเทียบกับปริมาณนะ แล้วก็แถวเนี้ยมันคือเขาตะเกียบใช่ปะคือทุกคนอาจจะไปเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนก็ได้ ทะเลมีพวกวัดต่างๆ ก็คือไปเที่ยวก่อนได้เหมือนกัน คือถ้าแบบเออใครมาเที่ยวก็ลองไปเที่ยวๆดู บางทีเราเบื่อๆแล้วก็มาเดินๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนแบบคิดงานไม่ออกอะมันก็ชิลดี เหมือนแบบเหมือนปล่อยสมองโล่งๆบ้างนะทุกคน ชิลๆได้นั่งรถเขียวเที่ยวรอบ Huahin ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก อันนี้ก็คือเขาก็คือจะไปตามที่ต่างๆนะ ก็คือแบบแวะตามที่ต่างๆนะทุกคน ถึงสมัยเรียนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้ามาตอนกลางวันน่ะทุกคนมันก็จะดีกว่าตอนเย็นนะ เพราะว่าตอนเย็นเด็กนักเรียนเลิกใช่ไหมคนก็คือจะเยอะมากๆ เขาก็แวะตามจุดต่างๆนี่แหละ แต่ว่าถ้ามาแบบกลางวันอย่างเงี้ย จะได้อะไรที่แบบชิลๆหน่อย คนไม่ค่อยเยอะ ก็คือนั่งแบบชิลๆสบายๆไปเลย เราชอบบรรยากาศแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างวันเนี้ยเหมือนครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ว่ามันก็ยังไม่ตกหรอก แต่ว่าอากาศมันก็ดีหน่อยนะ มันไม่ค่อยร้อนอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบอะไรแบบนี้ <laughs> ชิลๆดี นึกถึงเหมือนแบบเหมือนสมัยเรียนนะทุกคน คือแบบตอนเย็นๆนะกลับบ้านรถเขียวอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบมานั่งตากลมนะ เพื่อแบบจะมาเจออะไรที่แบบจะมาคิดงานออกบ้างนะ คนตรงนี้จะเรียกว่าตลาดฉัตรชัยนะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือตรงกลางของตลาด แล้วก็ตอนเย็นนะเขาจะมีโต้รุ่งหรือว่า night market ตรงนี้นะนะมันจะมีตรงเนี้ยเนี่ยตลอดทางเลย เนี่ยเริ่มตอนเย็น ตอนเช้าก็จะมีของขายด้วยนะ ใครอยากจะมาหาของกินตอนเย็นก็มาเดินที่นี่นะ นี่ก็มาเดินชิลๆนะทุกคน มันก็สมองโล่งดีเหมือนกันนะ คิดอะไรแบบเยอะดี แบบมันไม่ต้องคิดอะไรอะเออ มันแบบมันชิลๆไม่ต้องคิดอะไรเลยชีวิตนี้ เหมือนได้พักสมองจริงๆนี่นะพาไปดูด้านหน้านะทุกคน ด้านหน้าก็จะติดกับถนน แต่อันเนี้ยเขาจะเรียกโต้รุ่งใหญ่ แล้วก็อีกฝั่งจะเป็นโต้รุ่งเล็ก อันนี้ร้านดัง สถานที่ที่แบบรู้สึกว่าอยากจะเมาทำแอลผู้ชายที่นี่ทุกคน ผู้ชายที่ทำให้เราอยากจะเป็นติวเตอร์ อันนี้คือวัด Huahin นะทุกคน วัดที่ขึ้นชื่อของที่นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง นี่คือด้านหลังของวัด แต่เมื่อก่อนเราคิดว่ามันคือด้านหน้าตลอด แต่ว่ามันคือด้านหลังทุกคนเนี่ย แล้วก็ข้างๆอันนี้ก็คือหอนาฬิกา เห็นไหมมีนาฬิกาอยู่ตรงนี้ไหนวะ นี่มีนาฬิกาอยู่ตรงนี้ ติดกับสตาร์บัคเลย แล้วก็เมื่อก่อนอะแต่ตอนนี้มันปิดปรับปรุง มันเพิ่งปิดปรับปรุงไป มันจะมีสองชั้น เมื่อก่อนเราไปแอลผู้ชายอยู่ชั้นสองจ้า นี่ข้างบน คือแอลผู้ชายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากเป็นติวเตอร์ เขาชื่อว่าโคลี่ โคลี่ก็คืออาจารย์ของเราเอง เขาเป็นครู เออ เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เขาอะน่ารักมาก เราอะเคยเรียนกับเขาตอนยุคแบบเด็กๆเลย สิบสาม สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาเจอเขาอีกทีอะตอนประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ช่วงนั้นที่แบบว่าเราจะต้องเข้ามหาลัยพอดี แล้วเราเออเราไปเจอเขาอีกครั้งเว้ย เราก็เลยแบบขอให้เขาสอนภาษาอังกฤษให้เรา เขาก็เลยแบบคิดเป็นค่าชั่วโมง ก็คือเขาน่ารักมาก ก็คือแบบกะจะไปแอลครูไง สุดท้ายมันยังโดนเขาแอลคืนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตลกมาก แต่เขาน่ารักมาก แต่ถ้าแบบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คงต้องแบบพรหมลิขิตแล้วป่ะ ก็คือสามครั้งแล้วอะทุกคน ถ้าแบบว่าเจอเขาอีกครั้งนี่ก็คงจะต้องถามเขาว่าแบบแต่งงานกันไหมอะทุกคน <laughs> สามครั้งมันก็ต้องเป็นพรหมลิขิตแล้วป่ะ เข้าใจไหม เออ เขาน่ารักแบบน่ารักชิบหายอะ คือผู้ชายอะไรไม่รู้แบบน่ารักมากเลย เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากเป็นติวเตอร์ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนอะเราไม่เข้าใจเว้ยว่าทำไมฝรั่งอะเขาต้องแบบไปร้านกาแฟอะไรเงี้ย เออไปนั่งอยู่ร้านกาแฟแล้วก็มองวิวอะไรเงี้ย จนแบบวันหนึ่งอะเราโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเออเราถึงเข้าใจคำนั้นที่เขาบอกอะไรเงี้ย มันชิลมากๆทุกคน แล้วต้องเป็นร้านที่แบบเป็นร้านวินเทจจริงๆด้วยนะ ถึงจะแบบคือจะแบบได้บรรยากาศมากๆอะไรเงี้ย คือสาเหตุเลยที่ตอนนั้นที่ที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นติวเตอร์ เพราะว่าตอนนั้นอะค่าชั่วโมงอะทุกคนประมาณแบบสิบปีที่แล้วอะค่าชั่วโมงมันแบบเขาคิดเราชั่วโมงเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยเออแล้วเหมือนเราบอกเขาว่าแบบเราไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเออเราเก็บตังค์ไปเรียนกับเขาเองเว้ยเขาก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นแบบลดให้ก็ได้อ่ะชั่วโมงแบบสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรยังไงเว้ยเรียนไปเรียนมาเขาเหลือแบบคิดชั่วโมงละสองร้อยเขาบอกว่าเห็นเป็นเด็กคิดชั่วโมงละสองร้อยแต่ตอนนั้นอะเขาน่าจะอายุประมาณแบบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมั้งประมาณนั้นอะเออแล้วตอนนี้เขาน่าจะแบบสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วล่ะคือแบบมันหลายปีแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเรารู้สึกว่าถ้าแบบเราเจอเขาอีกครั้งเนี่ยมันก็คงจะต้องถามเขาว่าแบบแต่งงานกันไหมอะไรเงี้ย <laughs> น่ารักมากทุกวันนี้เราเก็บรูปเขาอยู่เลยทุกคนเขาน่ารักมากๆเว้ยยังเก็บรูปเขาไว้ในเครื่องอยู่เลยอะไม่ต้องคบแล้วแต่งงานกันเลยแต่งงานกันไปเลยไม่ต้องคบแล้วอะไรเงี้ยคือน่ารักมากน่ารักมากเป็นผู้ชายที่แบบโคตรน่ารักเลยอะคือไม่รู้จะพูดไงว่าแบบโคตรน่ารักเลยถ้าแบบเจอกันอีกครั้งนะมันแต่งงานกันเลยปะล่ะเออไม่ต้องคบแล้วแต่งไปเลยน่ารักไม่ไหวผู้ชายชิคาโกเป็นฝรั่งน่ารักมากพูดไทยโคตรเก่งเลยเขาพูดได้หลายภาษามากอะทุกคนสี่ภาษามั้งสี่ห้าภาษาเออเขาแบบเขาน่ารักมากเขาพูดไทยโคตรเก่งอะเขาพูดไทยกับเราแบบเก่งมากน่ารักแบบมากๆเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแต่เราพูดไทยโคตรเก่งเลยอยากได้เป็นผัว <laughs> ถ้าแบบเจอกันอีกครั้งนี้ก็คงแบบไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วว่าคบกันไหมอะบอกว่าแต่งกันไหมเลยดีกว่าน่ารักไม่ไหว น่ารักที่สุดน่ารัก ไม่มีอะไรจะนอกจากคำว่าน่ารักแล้วสอนดีมากสอนเก่งมากสอนแบบเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบมาเรียนที่แบบเออสตาร์บัคชั้นสองอะไรเงี้ยเออผู้ชายก็แบบถามว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านไหมเขาขี่รถมอไซค์แต่ว่ามันเป็นมอไซค์แบบยี่ห้ออะไรไม่รู้สักอย่างนึงอะรถที่ผู้ชายขับอะแล้วแบบตลกมากกลับบ้านนางก็บอกว่ากลับบ้านไหมแบบจะไปส่งไหมอะไรเงี้ยผู้ชายจะไปส่งบ้านไง นี่ก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับเองได้ค่ะมีรถค่ะ <laughs> กลับบ้านด้วยกันไหมแหมกูกลัวไม่ได้จะไปบ้านนะดิกลัวน่าจะไปมากมากกว่าบ้านแล้วมั้งแหมจะไปแอลผู้ชายไงสุดท้ายโดนผู้ชายแอลคืนร้ายนะโคลี่อ่ะแต่นางน่ารักให้อภัยนางน่ารักน่ารักแบบน่ารักมากเห็นแล้วก็อยากเจอเขาอีกเนาะถ้าแบบเจออีกครั้งแต่งงานกันไหมล่ะโคลี่ <laughs> คนคือเราอยากจะอยากจะบอกว่าคือตอนเด็กๆอ่ะถ้าแกมีโอกาสได้เรียนอ่ะเชื่อเราเหอะว่าเรียนภาษาไว้เยอะเว้ยคือรู้ไปเหอะภาษาพูดไปเหอะผิดๆถูกๆก็ช่างมันเดี๋ยวประสบการณ์อะมันก็จะบอกแกเองแหละว่าถูกแล้วว่ามันจะผิดแต่มันก็ทำให้แกถูกได้เองอะจากประสบการณ์ที่แกพูดอะพูดไปเลยแบบไม่ต้องห่วงว่าจะผิดจะถูกอย่างน้อยแกก็ได้ฝึกไงมันคือใบเบิกทางที่ดีให้กับแกมากๆเว้ยคือถ้าแบบแกได้ภาษาแกจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้มันเป็นใบเบิกทางให้แกได้ไปสู่แบบสิ่งที่ดีกว่าแล้วยิ่งแบบแล้วยิ่งทัศนคติของแกอะที่ดีอะไปพบเจอในสิ่งที่แบบดีๆด้วยเหมือนกันเว้ยเก็บเกี่ยวไว้เยอะตอนที่เป็นเด็กอะเรียนไปเถอะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ภาษาก็ได้เรียนอะไรก็ได้ที่แกรู้สึกว่าแกชอบมันอะแล้วมันแล้วแกก็ต่อยอดจากสิ่งที่แกมีอะ เราเชื่อว่าสิ่งนั้นนะมันคือใบเบิกทางให้แกได้เว้ยแต่ถ้าจะให้เราแนะนำเลยนะภาษาเรียนไปเยอะถ้าพ่อแม่ยิ่งส่งเสริมนะไปเถอะ แล้วถ้าแบบวันหนึ่งอะชีวิตแกแม่งโชคดีได้ไปต่างประเทศอะ นั่นอะคือโอกาสที่ดีมากๆอะถ้าแบบมีโอกาสได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะไปเถอะมันคือประสบการณ์ใหม่ๆของแกและแกจะเข้าใจเลยว่าทำไมคนไทยกับฝรั่งอะมันไม่เหมือนกันคือตั้งแต่เราทำงานกับฝรั่งมาเรารู้สึกว่าเราได้แนวคิดได้ความคิดอะไรแบบโคตรเยอะ ในแบบที่แบบเราเราหากับคนไทยไม่ได้อะถ้าแบบชีวิตแกมันได้ไปต่างประเทศใช่ไหมคือแกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นอะเออเอามาต่อยอดในชีวิตแกได้เว้ยมากๆแบบมากๆเลย แล้วเมื่อก่อนอะเราไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งแม่งชอบไปนั่งร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจจริงๆเว้ยคือตอนเด็กๆอะมันเป็นความฝันของเราว่าแบบเราอยากทำงานที่แบบในร้านกาแฟเพราะว่าเราเห็นคนทำงานในร้านกาแฟเพราะไม่ต้องเข้าไปในออฟฟิศคือแกเข้าใจปะคือแกจะทำงานที่ไหนก็ได้เข้าใจปะแล้วก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นติวเตอร์เหมือนเหมือนโคลีเว้ยวันหนึ่งมันได้เป็นอะมันก็คือสานฝันให้เราแหละทุกวันนี้ก็เลยแบบ happy ขึ้นมาหน่อย <laughs> แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้มันก็ก็หนักเหมือนกันนะทุกคนมันก็ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นแต่ถ้ามันทำได้อะถือว่าแกก็ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งก้าวแล้วไปค่าเดินทางจากเขาตะเกียบมาตลาดก็คือสิบห้าบาทนะทุกคนก็ไม่แพงนะก็คือแบบนั่งได้ชิลๆสบายๆ รอบนี้คนน้อยหน่อยชิลๆ แกเราลืมเราลืมลงมันถึงจุดหมายสุดท้ายของเขาแล้วแล้วก็เราลืมลงเว้ย ป้าคือบีบแต่ว่ามึงจะลงไหมอะไรเงี้ยสองรอบว่ามึงจะลงไหมป้าขับไป แต่คือเราลืมลงป้าก็เลยโอเคงั้นกูไปต่อ กูพาไปส่งที่เดิม ก็คือลืมลง โอ๊ยคืออะไรวะเนี่ย นี่เขาตั้งร้านกันแล้วนะทุกคนเราหายไปแป๊บเดียวเขากลับมาตั้งร้านกันแล้วทุกคนก็คงจะเห็นชื่อเราเป็นชื่อ Eclair ใช่ไหมอันนี้จะเสริมก็คือเมื่อก่อนอะเราอ่านชื่อตัวเองอะเป็น A C A R E ใช่ปะเออมันอ่านว่า Eclair ใช่ไหมแต่อันนั้นอะมันผิดเว้ยแต่ว่าโคลี่อะคือคนที่เขียน Eclair เป็นภาษาฝรั่งเศสให้เราเว้ยแล้วเราอะชอบชื่อนี้มากๆคือสวยอะคือชอบแบบชอบเลยอะเราก็เลยแบบใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วโคลี่ก็คือแบบสอนภาษาฝรั่งเศสให้เราแบบนิดนึงเว้ยคือเขาอะเขาคือเขาด้วยความที่เขาแบบพูดได้หลายภาษาก็คือสอนให้เราเยอะมากคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนเราโตมาด้วยกันอะทุกคนคือแบบเราเห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยโคลี่คือคนที่แบบที่สอนให้เราใช้ชีวิตทำให้เราเข้าใจว่าโอเควัฒนธรรมของฝรั่งอะมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราได้มาสอนฝรั่งเยอะก็คือกลายเป็นว่านิสัยเราอะก็จะคล้ายๆกับฝรั่ง ความคิดต่างๆก็จะคล้ายๆกับฝรั่งก็คือส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากโคลี่นี่แหละคือโคลี่สอนเราเยอะมากคือเรารู้สึกว่าเราอะโชคดีมากที่เราได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราอยากขอบคุณเขามากเลยอะเขาน่ารักมากๆแบบเขาดีกับเรามากๆทุกคนดีจนแบบดีจนไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงคำว่าขอบคุณอะเออคือขอบคุณเขามากคือเขาน่ารักมากๆหนุ่มชิคาโก้น่ารักตอนนี้เขาคงจะแบบสามเจ็ดสามแปดแล้วมั้งทุกคนถ้าแบบเขายังไม่แต่งงานนี่จะถามเลยอะแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาน่ารักมากจริงๆทุกคนเขาน่ารักมากจริงๆถ้าเจอกันอีกรอบก็คือไม่ถามว่าคบไหมคือถามว่าแต่งกันไหมเลยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนเรารู้จักกันเยอะมากๆแล้วอะเหมือนเราโตกันมาด้วยกันแบบเรียนรู้กันแบบเยอะมากแต่ชอบที่สุดก็คือชื่อเราที่เราใช้ทุกวันเนี้ยก็คือ Eclair แล้วเราเพิ่งรู้ว่า Eclair มันคือชื่อขนมทุกคนเขาบอกว่าคือโคลี่บอกว่าเนี่ยชื่อของคุณอะมันสวยมากเลยนะแบบมันเป็นขนมของฝรั่งเศสด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่แบบนักเรียนอะเอาขนมมาให้เราอะคือแบบเราว้าวมากคือเราจะอินกับทุกอย่างที่แบบเป็นคำว่า Eclair ทุกคน มันน่ารักมากจริงๆโคตรชอบเลยโคตรชอบชื่อนี้เลยอะชอบโคลี่ด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ชอบแค่ชื่อชอบคนตั้งชื่อให้ด้วยน่ารักมากน่ารักมากจริงๆน่ารักมากๆ <laughs> พูดแล้วก็คิดถึงเขาเนาะคิดถึงโคลี่ผู้ชายอะไรไม่รู้น่ารักน่ารักน่ารักมากเขาเป็นติวเตอร์คือเขาเป็นครูแหละแต่ว่าเหมือนเขารับงานติวเตอร์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีความคิดที่แบบเราอยากเป็นติวเตอร์เพราะเขาเลยอ่ะคือเขาเลยอ่ะเออ คือคนคนนี้เลยอ่ะความฝันเลยคือใช่เลยด้วยความที่นิสัยเราอะทุกคนมันเป็นคนที่แบบบางทีมันก็คือตรงเกินไปคือเป็นตัวเองมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออกับฝรั่งเนี่ยเหมาะกับเราที่สุดละไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะคือเป็นตัวเองคือถ้าแบบถ้าเขาชอบเราก็คือชอบเราแค่แค่นั้นเลยอืมแล้วรู้สึกว่าฝรั่งเนี่ยใช่ที่สุดแล้วสำหรับเราน่ารักแบบน่ารักมากไม่ได้ล็อกมงนะแต่ว่าต้องเป็นโคลี่ <laughs> ไม่ได้ล็อกมงให้ใครเลยแต่ว่าคนคนนั้นต้องเป็นโคลี่อ่ะเออเขินมาพูดแล้วก็เขินมีความสุขเขาน่ารักมากจริงๆอ่ะสอนให้เราแบบใช้ชีวิตรู้จักแบบวิธีใช้ชีวิตแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือคือเขาน่ารักมากๆคือความคิดหลายๆอย่างอ่ะคือเราได้มาจากเขาแบบเยอะมากเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเข้าใจหรอกว่าทำไมแบบฝรั่งจะต้องแบบไปร้านกาแฟเนาะแล้วฝรั่งทุกคนคือชอบไปร้านกาแฟมากคือเหมือนแบบไม่รู้จะไปไหนก็คือไปร้านกาแฟอะแก ถ้ามีสองที่อะที่แบบฝรั่งจะไปเยอะมีบาร์กับร้านกาแฟสองที่คือ คืองงมาก แต่คือร้านกาแฟเนี่ยเหมือนมันเป็นที่นั่งชิลของเขาอะทุกคนแล้วบางคนก็คือนั่งทำงานบางคนก็คือแบบนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยคือเหมือนมันเป็นเป็นแหล่งของเขาจริงๆอะเออเรารู้สึกว่านี่แหละตัวฉันนี่แหละนี่แหละคือฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือนึกออกไหมโคตรเป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออโคลี่แม่งทำให้เราเปลี่ยนความคิดบางอย่างคือเมื่อก่อนไม่เข้าใจที่โคลี่พูดหรอกตอนเนี้ยเราได้มายืนจุดเดียวกับโคลี่แล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคือฉันเลยเนี่ยคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่คนที่เก่งกับอะไรเลยนะทุกคนเราไม่ใช่คนที่เก่งภาษาหรือว่าเก่งในหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามอะแต่เราแค่มาเล่าประสบการณ์เนี่ยเออเราเคยเจอเคยดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะบอกกับเด็กๆหรือน้องๆทุกคนอะที่ที่มาดูคลิปเราอะคือเราอยากบอกแกว่าคือถ้าแกมีโอกาสได้เรียนอะคือเรียนไปเถอะเรียนไปเลยเอาภาษามาให้เยอะๆมันคือใบเบิกทางของแกอะไรเงี้ยคือแกอาจจะไม่ต้องเก่งภาษาก็ได้แต่แบบแกก็คือรู้แค่แบบพื้นฐานก็ยังดีอะไรเงี้ยหรือแกแบบหาสิ่งที่แกชอบกับมันมากที่สุดอะและแกอยู่กับมันได้มากที่สุดอะแล้วแกทำสิ่งนั้นให้แบบให้เต็มที่กับมันอะเราว่าไม่ว่ามันจะผิดหรือถูกอะก็คือทำไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งประสบการณ์แม่งก็สอนแกเองแหละว่าวิธีที่ถูกมันคือยังไงเนาะถ้าสมมตินะถ้าสมมติว่าชีวิตแกอะได้ไปอยู่แบบต่างประเทศหรือที่ไหนสักที่หนึ่งบนโลกเนี้ยที่แบบไม่ใช่ไทยอะคือแกไปเหอะมันคือมันคือโอกาสของแกจริงๆเว้ยเรารู้สึกว่า อย่างน้อยอะแกก็คือได้ไปเห็นโลกอะและแกจะได้ใช้ชีวิตกับมันจริงๆอะแกจะได้แบบมันเหมือนเป็นการเปิดโลกให้แกได้ไปรู้จักกับคำว่าชีวิตจริงๆอะมากที่มากกว่าที่แกจะได้เจอกับกับสิ่งที่แกเป็นอยู่คือแกเข้าใจที่เราพูดปะถ้าเราอธิบายตอนนี้แกคงไม่เข้าใจอะแต่ว่าวันหนึ่งอะถ้าแกแบบได้โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คงจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เรา พูดมากขึ้นนะ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ คลิปนี้มันก็เป็นคลิปแบบชิลๆนิดนึง เพราะว่าเราคิดงานไม่ออกเราก็เลย <laughs> มาหาที่แบบนั่งชิลนะทุกคนมาหาที่ที่แบบปล่อยอารมณ์ตัวเองบ้างก็เลยเออลองทำอะไรโง่ๆแบบนี้ดูบ้างเนาะกับการแค่นั่งรถชมเมืองไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะดี แบบปล่อยให้สมองมันโล่งๆบ้างนะทุกคนแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะทุกคนก็คือคือตอนนี้มิจฉาชีพมันมาในหลากหลายรูปแบบเนาะเราอยากจะบอกทุกคนว่าให้ระวังด้วยคือบ้านเราอะมันเพิ่งมีคนเอาบอระเพ็ดมาขายทุกคน <laughs> บอระเพ็ดที่แบบขมๆอะที่มันไม่อร่อยอะคือตอนเด็กๆอะแกจะเคยได้กินเวลาที่แกพูดมากๆนกปะเออมันมีคนเอามาขายเราถุงแบบเล็กๆอะไรเงี้ยหกสิบบาทคือทำมาเนียนกดกิ่งที่บ้านว่าแบบรู้จักคนที่บ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจนเกินไปนะทุกคนคือทุกคนอย่าไปทำอย่างนี้เราไม่ชอบอะเราไม่ชอบให้ใครก็ตามที่จะมาล้ำเส้นเราอะเราอยากให้ทุกคนรู้จักเราเท่าที่เราอยากให้ทุกคนรู้จักก็คือพอแล้วอย่ามาวุ่นวายมากกว่านั้นโอเคไหมคือเราเข้าใจว่าคนดูของเราอะไม่ได้เยอะก็จริงแต่หนึ่งในคนดูอะคือแกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าทุกคนคือเข้าใจเราปะเรารู้สึกว่าบางอย่างมันมันล้ำเส้นจนเกินไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบคืออย่ามาแตะครอบครัวเราโอเคปะคือเราไม่สนนะว่าใครจะอะไรกับเรานักหนาแต่แบบอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวเราเรารู้สึกว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเราแล้วเราไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับใครนะและเราก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาล้ำเส้นเราด้วยเรารู้สึกว่าเราให้เกียรติทุกคนแล้วเราก็อยากให้ทุกคนอะให้เกียรติเราเหมือนกันให้เกียรติครอบครัวเราเหมือนกันเราพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่อะทุกคนคนก็คือแบบให้ระวังตัวเองไว้ด้วยนะคือแกไม่รู้หรอกว่าใครเข้ามาหาแกยังไงคือเราไม่ใช่คนที่แบบพูดมากพูดเยอะนะทุกคนแต่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้พูดอะหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ทำอะมันก็แปลว่าสิ่งนั้นอะมันก็เริ่มสุดกับเราแล้วเหมือนกันเราถึงได้พูดมันนะทุกคนยังไงทุกคนก็ระวังตัวไว้ด้วยนะอย่าทำอีกโอเคปะเรารู้จักเราแค่นั้นก็พอรู้จักเราเท่าที่เราอยากให้ทุกคนได้รู้จักเรานะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูคลิปของเราแล้วก็ถึงแม้ว่าคนดูจะน้อยคือเราไม่ได้ซีเรียสคือเราพูดตลอดว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีคนมาดูเราเยอะหรือว่าอะไรก็ตามเราทำเพราะว่ามันคือความสุขของเราจริงๆแบบเราแค่อยากเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่ดีของเรานะทุกคนแล้วก็คนที่เข้ามาดูก็เอออาจจะได้แบบความรู้เล็กๆน้อยๆแบบกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองบ้างนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเจอกันใหม่แล้วกันนะจ๊ะอุ๊ยสิวขึ้นทุกคนเราไม่ค่อยได้นอนเลยอะพูดจริง <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะก็อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองได้พักสมองบ้างนะเราบอกตัวเองนี่แหละเราไม่ได้บอกใครหรอก